สวัสดีค่ะ ทำงานทำงานทำงานกับ AED 4 4กันค่ะ วันนี้พวกเราจะชวนเพื่อนๆ มาเรียนมาฝึกการใช้เครื่องกระตุกหัวใจ AED 4 4กันค่ะ พร้อมหรือยังคะ มาเรียนมาฝึกพร้อมๆกันเลยค่ะ
เช็คหน้าเช็คนี่แล้วก็เช็คท้องแล้วก็เรียก
เช็คหน้าเช็คนี้ไม่ได้เช็คหน้า เช็คอะไร
เช็คหน้าเช็คหน้าอกแล้วก็เช็คท้องนะคะถ้าเจอก็
อ่า หน้าเป็นยังไง หน้าเป็นยังไง
น่าจะต้องแบบว่า ห้ามเขียว ตรงนี้ก็ห้ามเขียว
อ่า
ตรงนี้ก็ห้ามเขียว ถ้าเจอก็
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
หายใจหายใจ
เดี๋ยวนะ ท้องหน้าอกเนี่ย มันไม่ต้องเขียว
ท้องหน้าอก
คือกว่ากว่ากว่าหน้าอกจะเขียวนี่เขาต้องตายหลายวันมากๆเลย นะดูหน้าหน้าเขียวหน้าหน้าเป็นไงหน้าเขียว
อ่ะเช็คสามจุด ค่ะหน้าห้ามหน้าไม่เขียว
หน้าเขียว
หน้าเขียวอ่ะหน้าเขียว
ถ้าหน้าไม่เขียวก็ มีชีวิตอยู่ถ้าหน้าเขียวแล้วคือหยุดหยุดแล้ว
ตายแล้ว
หยุดหายใจแล้ว
โอเค
หน้าอกหน้าอกเป็นยังไงหน้าอก
หน้าอกหน้าอกไม่ยังไม่เขียว
หน้าอกไม่ขยับ
ไม่หาย ยังขยับ
ไม่ขยับ
อ๋อไม่ขยับแล้ว
หน้าอกไม่ขยับ เอามือจับหน้าท้อง หน้าท้องขยับไหม
ท้อง เออหน้าท้องยังหายใจอยู่กระเพื่อมกระเพื่อมอยู่
ถ้าหายใจอยู่ต้องทำ CPR ไหม
ต้องทำ CPR
หายใจอยู่ต้องทำ CPR ไหม
ไม่ต้องทำตายแล้ว
หยุดค่ะ
หายใจอยู่นิดเล็กน้อย
หายใจอยู่
เล็กน้อย
ถ้ายังหายใจเล็กน้อยต้องทำ CPR ไหม
ต้องไม่ต้องเหรอ ไม่หายใจแล้ว
ถ้าไม่หายใจแล้วหน้าอกเป็นยังไง
หน้าอก หน้าอกก็ หน้าอกก็ ไม่เต้น ไม่กระเพื่อม
จินตนาการไปเรื่อย
ไม่กระเพื่อมหน้าหน้าท้องเป็นยังไง
หน้าท้องหน้าท้องก็แบบว่าไม่ไม่กระเพื่อมแล้ว
โอเค อ่า หลังจากนั้น
คุณคนคน
อ่า
คนคนคน
ไม่ตื่นไม่อือไม่หือ
ไม่เตือนคุณคนคนเธอเธอเอาเครื่องอีเอาเครื่อง เอาเครื่องอะไรนะ AED มาหน่อย
อ่าตะโกนบอกเพื่อนโทรอะไร
เธอโทรหนึ่งหกหนึ่งหกหกเก้า
อ่าโทรโทรโทรเลยโทร
หกเก้า
โทรซิลองโทรก่อน
ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้ค่ะมีคนหมดสติค่ะ อยู่ที่สยามซอยเจ็ดค่ะ
อ่า นี่ปั๊มหัวใจเลย CPR เลยค่ะ คนนี้กลับมา CPR ค่ะ
CPR เลย
กดเลย อ่า กด
ต้อง
กดเลยกดเลย
กดเลยกดเลยกดเลย
ปั๊มก่อน อ่า ปั๊มไปเรื่อยๆค่ะอย่าเพิ่งค่ะเขาปั๊มไปก่อนนะ AED เพิ่งมานะโซ่ AED อยู่ไกล ปั๊มไปเรื่อยๆ เก่งมาก กดปั๊มหัวใจไปเรื่อยๆ เวลาที่ AED มาแล้ว AED พูดว่า AED มาแล้วค่ะ
AED มาแล้วค่ะ โอเคค่ะ
โอเค เฮ้ยเดี๋ยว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 ปั๊มไปเรื่อยๆค่ะ
มาเลยค่ะกดค่ะ ปั๊มเรื่อยๆเหรอคะ ปั๊มเรื่อยๆเอามาเคลียร์เคลียร์เอามา
อ่าโอเค ปั๊มไปเรื่อยๆค่ะ ขณะที่ AED มา หยุดเอ่อไม่ต้องหยุดปั๊มหัวใจ ปั๊มไปเรื่อยๆ คนที่เอา AED มาก็แปะแผ่น แผ่นที่หนึ่งแปะใต้ไหปลาร้าขวา แผ่นที่สองแปะใต้ชายโครงซ้าย หลังจากนั้นเอาเครื่องมาด้านหน้าค่ะ โอเค กดปุ่มเปิดเครื่องค่ะ กดแรงๆค่ะ
การใช้งานเครื่อง AED ในผู้ใหญ่
ปั๊มไปเรื่อยๆค่ะ อ่า
ลอกแผ่นปิดหน้าอกออกจากซองบรรจุ และแปะแผ่นปิดหน้าอกบนอย่าสัมผัสผู้ป่วย
เครื่องบอกว่าอะไร
แปะ
เออ อย่าสัมผัส บอกเพื่อนไอ้คนที่เอาเครื่องมาบอกเพื่อน อย่าสัมผัส
ออกไปออกไป
เขาเอาแล้ว
ออกไป แล้วก็กดตรงนี้เลยเหรอ
แนะนำ ให้ทำการช็อกถอยห่างจากผู้
อ่ะคนที่อยู่ถือเครื่องมาแต่ก่อนก่อนจะกดปุ่มช็อตต้องพูดว่าอะไรอย่าเพิ่งฉันถอย
เคลียร์เคลียร์
ปุ่มช็อกที่มีไฟขึ้น
ทุกคนออกไปนะคะ
ฉันถอย
ถอย
ฉันถอย คุณถอยทุกคนถอยเคลียร์
กดนะกดเลย
กดปุ่มช็อต
กดนะ
การช็อกไฟฟ้าเสร็จสิ้น
เอา อ่า ทีนี้สลับคน คนที่เหนื่อยแล้วคนที่เอาเครื่อง AED มาไป
ขณะนี้ปลอดภัยในการสัมผัสคนไข้
ไปปั๊มต่อ
ไปไปปั๊มต่อ ตามจังหวะค่ะ ปั๊มเลย เก่งมาก ปั๊มให้ได้ตามจังหวะเสียงสิไม่ใช่ช้ากว่าเสียง
ตรง
ตึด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 เออ อย่างนี้ อ่าทีนี้ถึงเครื่องจะมีเสียงเป่าปากสองครั้ง แต่เราก็ hand only ก็ปั๊มไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องหยุดเป่าปาก เราจะลองปล่อยให้ปั๊มสองนาทีดูนะคะ ว่าไหวไหม ตามที่เครื่องกำหนดนะ อ่าเห็นไหมถ้าถ้าเสียงจังหวะกับเสียงปั๊มกับการปั๊มหัวใจเราอะตรงกันคะแนนจะขึ้น อ่า เราจะลองปั๊มไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นการฝึกการปั๊มหัวใจที่เดอะคลินิกนะคะ ซอยเจ็ดนะคะ นี่นะคะ ทุกคนที่เราเรียนด้วยกันอ่านะคะ เราตั้งใจเรียนกันจริง ๆ ฝึกจริง ๆนะคะ แล้วก็ลองประเมินการใช้เครื่อง AED จริง ๆ กันนะคะ โอเค เราจะลองปล่อยให้ปั๊มที่สองนาทีนะคะ เราต้องการเพื่อนมาช่วยกันทำงานกันค่ะ มาทำงานกับ AED4 กันนะคะ